เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนก่ออาชญากรรมเนี่ยอายุน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วเหตุการณ์นี้คนตายอายุ สิบเจ็ด นะครับถูกยิงแถวแถวบางนาตราดทางเข้าวัดสลุดจังหวัดสมุทรปราการแต่คนก่อเหตุเนี่ยอายุ สิบสาม ปีเท่านั้นเองแล้วก็ยังงงกับสาเหตุอยู่จริงๆไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันมาก่อนแต่มีการมาดักทำร้ายแล้วยิงกันจนตายครับ เกียรติศักดิ์ถูกยิงแล้วนะครับคุณผู้ชมเอามือกุมหน้าท้องแล้ววิ่งไปต่อแต่มีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่ใกล้กว่านี้เห็นชัดเจนว่าคนก่อเหตุมีอาวุธปืนนะครับมุมนี้ครับ คือฝั่งของ ผู้เสียชีวิตเองไม่ได้มีอาวุธ เพื่อนเขาบอกว่าเขาใช้กลวยยางตรงนั้นแล้วก็ไม้แถวนั้นในการต่อสู้กับฝั่งคนก่อเหตุเพราะว่าคนก่อเหตุมีอาวุธปืนนะครับ นี่คือวงจรปิดที่เห็นว่าจิษณุพงศ์คนก่อเหตุเด็กอายุสิบสามเนี่ยถือปืนไปไล่ฆ่าเด็กอายุสิบเจ็ดนะครับ แล้วฝั่งคนที่เสียชีวิตก็มีกลวยยางเท่านั้นที่เป็นพื้นที่ของเอกชนตรงพื้นที่จุดเกิดเหตุในการเขวี้ยงเข้าหาคนก่อเหตุ และอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมยังไม่พอเท่านั้นเพราะว่าหลังจากที่ยิงเขาไปแล้วมีการไล่เขาไปตายด้วย หลังจากนั้นกลุ่มของคนก่อเหตุทั้งหมดห้าคนก็หลบหนีไปครับเหตุการณ์นี้คนที่เสียชีวิตชื่อว่าเกียรติศักดิ์หรือว่าปอนนะครับอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นถูกยิงที่หน้าท้องด้วยอาวุธปืน เหตุการณ์ทั้งหมดตำรวจสามารถจับคนก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วไม่นานนะครับจับได้ทั้งหมดห้าคน คนยิงเนี่ยอย่างที่บอกว่าชื่อชิสนุพงศ์อายุสิบสามปีเท่านั้นคนที่สองอายุสิบเจ็ดคนที่สามอายุสิบห้าคนที่สี่อายุสิบหกและคนที่ห้าอายุสิบหกนะคุณผู้ชม อาวุธปืนของกลางเป็นปืนปากกานะครับสีเงินจำนวนหนึ่งกระบอกที่เด็กสิบสามใช้ยิงแล้วเหตุการณ์นี้มีการไปดักรอกันอย่างที่บอกมีคนเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับเป็นหนึ่งในกลุ่มของคนเสียชีวิตบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยไปบ้านเพื่อนแถวแถวบางบ่อและปรากฏว่าจะแวะไปหาเพื่อนในซอยวัดสลุดคือเขามาด้วยกันทั้งหมดห้าคนนะครับฝั่งของผู้เสียชีวิตคันแรกเนี่ยจะมีฟิลทันและเกียรติศักดิ์คนที่เสียชีวิตนั่งซ้อนท้ายส่วนคันที่สองจะมีไทยและนิวเป็นเพื่อนนั่งมาด้วยกันเขาบอกกำลังจะเข้าบ้านไปแวะซื้อน้ำแข็งไปแวะซื้อน้ำดื่มแถวร้านสะดวกซื้อบังเอิญไปเห็นคู่กรณีและไม่รู้จักกันมาก่อนนะคิดว่าดูเหมือนท่าจะไม่ดีก็เลยรีบกลับบ้านแต่ตอนรีบกลับบ้านเนี่ยคิดว่าจะพ้นกลุ่มคนก่อเหตุมาดักรออยู่แล้วแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพื่อนเขายืนยันนะครับว่าไม่เคยรู้จักไม่มีปัญหากันมาก่อนไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรเหมือนกันล่าสุดทีมข่าวเดินทางไปที่วัดบางบ่อครับเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องที่เสียชีวิต แม่ของเกียรติศักดิ์เนี่ยบอกว่าปกติลูกจะไปเที่ยวนอกบ้านแล้วจะกลับดึกๆคือจะขอเงินไปแล้วรอบล่าสุดขอเงินไปหนึ่งร้อยบาทจนกระทั่งมีเพื่อนแล้วก็มีพ่อแม่ของเพื่อนเนี่ยมาตะโกนอยู่หน้าบ้านบอกว่าลูกชายถูกยิงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลครับรู้อีกทีคือลูกเสียชีวิตแล้ว แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างไรแม่บอกว่าเหตุการณ์คร่าวๆทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครก่อนเกิดเหตุแค่ไปร้านสะดวกซื้อแค่นั้น อยากจะให้พวกคนก่อเหตุได้รับโทษเหมือนผู้ใหญ่ ลูกแม่เนี่ยกว่าจะโตมาได้สิบเจ็ดปีลำบากยากเย็นแค่ไหนต้องมาหมดอนาคตเพราะเด็กอายุสิบสาม
ฟังจากที่เพื่อนๆอ่ะน้องอ่ะบอกว่า อ่าเหมือนกับมองหน้ากัน แต่น้องก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร ใช่น้องก็ไม่ได้คิดอะไรคือมองหน้ากันก็ต่างคนต่างไปแต่แต่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นอ่ะเขามาดักรอแล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลย มันมันก็เกินไปอะค่ะเพราะว่าแค่มองหน้ามันก็ไม่น่าจะเอากันถึงตายก็กังวลค่ะกังวลเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้คุยกับทางพ่อแม่ของ เอ่อ เด็กทางโน้นเลยค่ะยังไม่ได้คุยกันเลย คือ ตอนนี้คือเราไม่ให้อภัยอยู่แล้ว ก็มาคุยกันได้ค่ะมาคุยกัน แต่ว่าเราอะไม่ให้อภัย เราไม่ให้อภัยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ให้อภัยค่ะ เพราะว่าเราอะลูกเราทั้งคนอะกว่าเราจะเลี้ยงมาโตขนาดนี้อะ แล้วน้องไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขาเลยน้องไม่ได้รู้จักกับเขาอยากให้เขาได้รับโทษเหมือน ผู้ใหญ่อะถ้า ถ้าเป็นไปได้นะหนู อยากให้ตายตามลูกหนูไปเลยนะ
แม่พูดเลยมาคุยกันได้แต่ไม่มีวันให้อภัย
ค่ะ โอ้ เป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ให้อภัยยากจริงๆนะคะแล้วที่น่าตกใจคืออายุของผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนน่ะ
อืม อืม
สิบสามนี่คือประมาณสักป หกมหนึ่งมสองไม่เกินนี้
อืม
ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยฟังข่าวนี้แล้วยังคิดเลยตอนเราสิบสามเราทำอะไรนะ
ห้าคน อ๋อ
เราคงไม่กล้าคะนองถึงขั้นไปจับมีดจับปืนขนาดนี้คุณผู้ชมคะพี่ชายของเด็กสิบสามปีน้องชิสนุพงษ์น่ะพี่ชายเขาเดินทางมาเข้าเยี่ยมที่สภ.บางแก้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้น่ะน้องเป็นเด็กดีนะ มีอะไรเนี่ยก็มักจะเล่นอยู่คนเดียวที่บ้านแต่ว่าเพิ่งมาติดเพื่อนแล้วออกไปเล่นนอกบ้านทุกวันช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานี่เองค่ะทีนี้พอออกไปเล่นนอกบ้านเกือบทุกวันก็ไม่รู้หรอกว่าน้องไปคบเพื่อนกลุ่มไหนไปเที่ยวเล่นที่ไหนหรือทำอะไรบ้างตอนเกิดเรื่องก็ไม่ทราบเพราะว่าตอนนั้นคนที่บ้านไปทำงานมาทราบหลังจากรู้ว่าน้องไปยิงอริแล้วเรื่องปืนเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่า น้องไปเอามาจากไหนอายุเพียงแค่สิบสามก็ยังงงอยู่และที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นว่าน้องมีอาวุธอะไรแบบนี้ยังงงอยู่เลยจากตอนแรกเป็นเด็กเรียบร้อยทำไมถึงเป็นเด็กเกเรและห้าวหาญถึงขั้นไปยิงคนได้
อืม
ยังผมยังไม่ได้คุยกับน้องเลยมาถึง
ยังไม่ได้คุยเลยครับ ยังเข้าก็ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยม
ผมก็รอน้องอยู่เนี่ย ใช่ผมรอสี่โมงเนี่ย
เออสี่โมง
เวลาเยี่ยมอ่ะแต่น้องผมมันผิดอยู่แล้วแต่เรื่องเริ่มก่อนอ่ะ
ผิดแล้วไปยิง มันเอามึงดูเอามารู้ว่าพิจารณาเอาให้ดูมันก็ต่างคนต่างใส่กันน่ะ
ใคร
แต่ทางนั้นก็ปานู่นปานี่มา ทีแรกก็ปากันไปปากันมาตอนหลังนี่ชักปืนยิงแล้ว
แล้วกลุ่มเพื่อนๆของน้องซีนี่เรารู้จักเขาไหมพี่
โอ้โหไม่รู้เลยครับ ไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จักเลย
ปกติก็รู้จักแต่น้อง รู้จักแค่น้องคนเดียว ปกติผม ไปก็เจอแต่น้องมันอยู่ที่บ้านทำงงทำงานอะไรของเขาไปอะพี่ แต่เราก็เจอกันแค่แวบเดียว
อืม ค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรเขาแล้ว
อื แต่เวลาที่เขาเจอเรานี่เขาแบบเป็นเด็กที่น่ารักไหม
เขาก็ใช่พี่หวัดดีแบบนอบน้อมเลยพี่คือแบบก็เด็กดีคนหนึ่งอะพี่ผมยังตกใจเลยได้ยินข่าวทำงงทำ
ใครจะไปคิดเด็กสิบสามฆ่าเด็กสิบเจ็ด
อืมแล้วถูกแจ้งข้อหาทั้งหมดสามข้อหานะครับร่วมกันฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนและทั้งหมดตั้งแต่สิบสามถึงสิบเจ็ดปีทั้งหมดเป็นเยาวชนนะครับรอดูโทษหลังจากนี้ว่านอกจากตัวน้องๆเองแล้วเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเขาจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบความผิดครั้งนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม